หนุ่มวินเมธวินนะคุณผู้ชมที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับได้อวดความหล่อและเท่นะครับในลุค All Black นะครับจนแฟนคลับนะครับใจสั่นกันเป็นแถวเมื่อเขานะครับได้ถูกเชิญไปร่วมนะครับชม
อืม
Tiffany Landmark Opening นะครับในวันเปิดร้านของแบรนด์ดังระดับโลกนะครับอย่าง Tiffany & Co นะครับณย่านดังนะครับแห่งเมืองมหานิวยอร์กคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าแฟนคลับนะครับรอหนุ่มวินกันมากมายนะครับและแฟนคลับชาวไทยนะครับก็หวีดกันหนักไม่แพ้กันนะครับเพราะแฮชแท็กนะครับ
อืม
TiffanyAndCoxWIN นะครับได้พุ่งติดเทรนด์ Twitter เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็รวมทั้งติดเทรนด์นะครับเวียดนามฮ่องกงและอันดับที่ 9 ของโลกอีกด้วยคุณผู้ชม
จ้ะ
ไม่พอนะคุณผู้ชมภายในงานนะครับยังมีนางเอกสาวสวยนะ ปูปายานะครับที่มีตำแหน่ง Friend of the House ของแบรนด์ Tiffany & Co นะครับได้เข้าร่วมงานนี้ด้วย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อสาวปูนะครับได้เจอกับหนุ่มวินนะ ก็ได้แบบว่าแชร์ภาพบรรยากาศนะครับในงานทำเอาแฟนคลับนะครับที่คอยติดตามอยู่เรื่อยๆ บอกเลยว่าเห็นภาพนี้บอกเลยว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะ เพราะว่าสาวปูเนี่ยก็ได้แบบว่าร่วมเฟรมกับหนุ่มวินนะครับกำลังนั่งนะครับรับประทานอาหารร่วมกัน
อืม
บอกเลยว่าเป็นงานอีเวนต์นะครับที่ปังมากคุณผู้ชมทำให้แฟนคลับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับบอกเลยว่าหวีดหนุ่มวินกันหนักมากโดยลุคดิทั้งหล่อทั้งเท่นะบอกเลยว่าปังจริงๆนะคุณผู้ชม ความหล่อทำขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งกันไปเลย น่ารักมากเลยแล้วคืออย่างที่บอกว่าสาวปูก็คือได้บอกว่าแชร์บรรยากาศให้แฟนๆได้ดูแบบว่าเกาะติดกันเลยคุณผู้ชม นี่
ก็เป็นค่ำคืนของการดินเนอร์สุดหรู
อืม
ซึ่งตัวน้องวินเองก็ได้มีการแชร์ story เป็นภาพคู่กันด้วยเหมือนกันนะก็เท่ๆ
อืม
น่ารักน่ารักกันไป ส่วนอันนี้ก็เป็น moment ที่ได้เจอกับเหล่าแฟนๆค่ะทุกคนค่ะจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ยทั้งอิจฉานะ แต่เราก็มีความปลาบปลื้มใจคือเหมือนก็เปรียบเสมือนว่าทุกคนที่ได้ไปเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราไปเจอน้องมีการแจกลายเซ็นรวมไปถึงถ้าทุกคนเห็นนะ จะมีแฟนชาวไทยด้วยนะจ๊ะมีให้เซ็นที่มือ
อืม
ใดๆน่ารักมากเลยทีเดียวทุกคนนี
อ่า น่ี่ อ่า
เนาะใช่ มีหลายๆคนที่ตั้งใจที่จะบินเพื่อไปหาน้องเลยก็มีหลายๆคนก็ได้เจอน้องเป็นครั้งแรกก็มีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเราได้ไปดู Twitter ในแฮชแท็กใดๆเราก็จะเห็นความประทับใจเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่ามันมีอยู่คลิปนึงค่ะทุกคนค่ะที่ดิฉันรู้สึกว่า เฮ้ยมันรู้สึกว่าตื้นตันใจแล้วก็เจ้าของคลิปเนี่ยได้เหมือนแบบพูดแทนใจพวกเราไปหมดแล้วนะคะเขาพูดบอกว่าขอบคุณนะที่เกิดมาให้รักน่ารักมากเลย แล้วพอน้องวินได้ยินน้องวินก็แบบโอ้ คือแบบโอ้ทุกคนน่ารักมากจริงๆนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งความประทับใจเนาะที่แบบเราได้เจอกับดาราศิลปินที่เรารักใช่ไหม ที่สำคัญน้องวินก็คือ friendly มากๆนะคะทุกคนค่ะไปดูกันในแฮชแท็กเนี่ยโหความประทับใจเนี่ยเรียกว่าเพียบเลยจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะก็ยินดีกับน้องด้วยนะ ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของน้องนะคะ ไม่ว่าจะเส้นทางต่อจากนี้ หรือว่าต่อๆไปเนาะก็ขอให้มีแฟนคลับที่รักน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
Okay.